ข้อยก็ถือลอตเตอรี่อยู่จั่งซี้ข้อยก็ถือลอตเตอรี่อยู่จั่งซี้มันก็ตรวจ ป้าป้า718ข้างหน้าโอ๊ยก็ เดี๋ยวขาอ่อนลง
718
ขาอ่อนลง
718ขาอ่อนเลย
ขาอ่อนเลยบ่ครับถึงรางวัลที่หนึ่งสองใบ
ขาอ่อนลง เออเขาจับไว้เออมันแบบว่าบ่ได้มันบ่ได้ตั้งตัวนะ
เออ ครับ
ขาก็อ่อนลง
อืม
ถูกสองใบมาครับ
ถูกสองใบเลย
12 ล้าน
จ้ะ
ครับ
12 ล้านคืนเงินไป
บัดนี้ ยังเลย
ยังพันไปคืนอีก
เออ
อืม
มาที่นี่ก็พอเขาวางซั่น มันแม่นบ่ล่ะตรวจใหม่ดู
ครับ
ข่อยนะว่า
อืม
อืม
บ่แน่ใจ
บ่ทันแน่ใจ
เขาก็ตรวจสามเที่ยมันก็แม่นตรวจสามมันก็แม่นหมดนะ
อืมครับ
ครับ
เออ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับผัม
บ
นี่จ้ะ
คนรวย
<laughs>
<laughs> คนรวยนะครับ นั่งอยู่ต่อหน้านี่บ่แม่นธรรมดานะครับ
เออ
พี่น้องนะครับ สองใบ 12 ล้าน
สองใบ 12 ล้าน
นะครับสองใบ12 ล้าน
สดสดร้อนร้อน
สดสดร้อนๆนะครับตามถึงที่นะครับ
งวดที่ผ่านมาเนาะ
ตามถึงที่ครับผมแม่ครับผมขออนุญาตถามเนาะนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำด้วย นะครับก่อนที่แม่จะดึงลอตเตอรี่สองใบนี้
อืม
มีความฝันแบบใดจังใดครับ
บ่ได้ฝัน
ฮะ
เพราะว่าพอ เลขนั้นมันออกไปแม่นบ่บัดนี้ลอตเตอรี่สี่มื้อมื้อที่ห้าลอตเตอรี่มาขายแม่นบ่
ครับ
บ่ได้ฝันจักอย่างเพิ่นเขาเลยว่าโอ๊ยมันคือเหลือเต็มแผงอยู่ข้อยฮอดแต่มาเดี๋ยวนี้ลอตเตอรี่ว่าเนาะ
อืม
ครับ
ก็เลยว่าเออคันนั้นข้อยเอา65ก็ดึงเอาเลย
อื
จั่งซี้
ม
ข้อยบ่ทันได้ฝันเดะข้อยซื้อ
อืม
อันเปิดให้เจ้าซื่อๆให้เจ้าขายดีก็เว้าไปนะ
ครับ
อืม
เออ ก็เลยเอานำเพิ่นสองใบบัดนี้พอแต่เอาแล้วอะมื้อแลงจั่งฝัน
ครับ
ครับ
เออ
ฝันจังไดครับ หลังจากดึงลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่เอาไปไว้ใต้หมอน
อืม
อันนี้ก็ฝันว่า อันบ้านเก่าอยู่บ้านนั่นเนาะหัวสะพานเนาะ
ครับ
ไปก็เห็นแต่พ่อกับแม่กับ นี่อยู่เทิงเรือนล่ะ
อืม
เออสองสามคน พ่อเพิ่น มีสองเมียเนาะอยู่นำกันแม่น้อยกับแม่หลวงนะ
ครับ
อยู่นำกันความจริงก็อยู่นำกันนั่นล่ะ
ความจริงความตัวนี้
เออบ่ที่ความจริงที่ยังเลายังบ่ตายน่ะอยู่นำกันแต่
ครับ
อืม
เลาตายแล้วก็ยังอยู่นำกันอยู่
ครับ
แต่ทีนี้อัน อีนางอีนางมามามานี่แม่สูทำอะไรไว้ คอยสูกินเต็มเลยเต็มเพิ่นก็ผัดหมี่ผัดอิหยังเต็มมีแต่อาหารเต็มบ้านน่ะนะ
ครับ
เอาไว้ให้มึงกินเพิ่นว่าจั่งซี้บัดนี้นี่ใส่กระด้งหม้อนน่ะผัดหมี่น่ะกระด้งหม้อนเต็มอยู่บัดนี้ก็เลยว่า อั่นเอ้าผัดหมี่มันคือเป็นจั่งซี้เหลียวไปผัดหมี่น่ะ มันเป็นเส้นแต่ว่ามันเป็นสีทองเต็มกระด้งแหม
อืม
ก็เลยว่ามันก็มั่นใจว่าซื้อเลข
อืม
มันแค่ซื้อแค่นี้มั้ง
ครับ
อันนี้หลังจากซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วอืมครับ
หลังจากซื้อแล้ว เออฝันเลย
แล้วก่อนที่จะซื้อนี่คิดจั่งใดค่อยซื้อ65ครับ
บ่ได้ <laughs> อันนี้บ่รู้เลยคิดจับเอาเลย
อืม
ว่าสิซื้อซอยพ่อใหญ่นั่นข่อยสิอันนั้นให้เจ้าให้เจ้าขายดีๆเด้อว่าจั่งซี้
อืมดวง
เปิดแผงให้เรา
เออมาข่อยเปิดให้เพิ่นว่าขายบ่ทันได้จักใบ
แม่หวังแค่ถือลอตเตอรี่สองใบไอ้
เออ
เลขท้ายสองตัวแค่นั้น
เลขท้ายสองตัว
เออแม่น
65
เออ
หวังแค่ 65หวังแค่65 เลขท้ายลอตเตอรี่สองใบ
วางแค่นั้น บัดนี้มัน
ครับ
บัดนี้มันไปถูก
วันนี้ไปถือ
เออบัดนี้จนซื้อแล้วแล้วเลยจนว่าถึงมื้อเลขออกมื้อวันที่1นั่น
ครับ อืม
บัดนี้ ถึงมื้อเลขออกบัดนี้ เด็กน้อยมันก็ย่างมาว่า อันยายเลขออก65ตัว
ครับ
ข้อยก็เลยจ่มว่าโอ๊ย จั่งนี้ยามกูซื้อหวยแต่นั่นกูก็บ่ได้ซื้อเนาะมันบ่ถูกแล้วออกบนนั่นข้อยว่าจั่งซี้
อืม
อืม
ครับ
ย่างมานี่ผัวกำลังผัดข้าวอยู่ก็เลยว่าเฒ่าบ่ถูกดอกจั่งซี้ล่ะเวลาอั่นดวงมันบ่มีต่อไปนี้สิบ่ซื้ออีกจักเที่ยดอก
อ
อืม
จ่มให้ผัวเออบัดทีนี้ผัวเลยว่าเฒ่าเจ้าไปเบิ่งว่า
ืม
บัดห่าเจ้าถึงวันที่1เด้เจ้ามาจ่มอิหยัง
<chuckles>
อา
เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
ครับ
เออข้อยก็เลยย่างไปเอาลอตเตอรี่ออกมา
อืม
บัดนี้พอดีอีนั่นบ้านน้อยมาเนาะก็ อั่นป้าป้าป้าสามตัวมันออก665ตัวว่าจั่งซี้ข้อยก็ถือลอตเตอรี่ออกมาพอดีก็เห็น665อันนุ้ยนุ้ย
ครับ อืม
อันกูถูกแล้วสามตัวเนี่ย
อืม
มึงข้างหน้าเด้มึงตรวจให้แหน่ข้อยก็ถือลอตเตอรี่อยู่จั่งซี้มันก็ตรวจ
ครับ
ป้าป้า718ข้างหน้าโอ๊ยก็
อืม
เดี๋ยวขาอ่อนลง
718ขาอ่อนเลย
ขาอ่อนได้บ่ครับถือรางวัลที่หนึ่งสองใบ
ขาอ่อนลง เออเขาจับไว้เออมันแบบว่าบ่ได้มันบ่ได้ตั้งตัวนะ
เออ ครับ
ขาก็อ่อนลง
อืม
ถูกสองใบบ่ครับ
ถูกสองใบเลย
12 ล้าน
จ้ะ
ครับ
12 ล้านคืนเงินไป
บัดนี้ ยังเลย
ยังบ่ทันเอาไปคืนอีก
เออ
อืม
บัดทีนี้ก็พอเขาว่าจั่งซั้น มันแม่นบ่ล่ะตรวจใหม่ดู
ครับ
ข้อยนะว่า
อืม
อืม
บ่แน่ใจ
บ่ทันแน่ใจ
บัดเขาก็ตรวจสามเที่ยมันก็แม่นตรวจสามมันก็แม่นหมดนะ
อืมครับ
ครับ
เออบ่ทันได้ไปขึ้นเงินรอลูกอั่นปิดโรงเรียนไปเอารถตู้พาไป
อืม ครับ
อ๋อให้ลูกพาไปรถตู้ไปรถตู้คันนี้เนาะ
เออ อืม อืม จ้ะ
โอ้ก็จะได้กลับมาฉลองฉลองใหญ่
บัดนี้รถตู้ก็ 65 เดะนั่น
น่ะ
ฮะ
ลูกสาวมันก็ซื้อถูกหวยอันนั้นอยู่
อืม
รถตู้
อืมครับ
รถตู้ก็65
รถตู้ก็65นี่ทะเบียนเพิ่นนี่เอารถ
เออ
อ๋อ
ตู้เพิ่นนี่
รถตู้ก็65
อ่ะ
คันนี้บ่ครับที่ไปขึ้นเงินมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
นี่แหละนี่แหละไปขึ้นเงิน
อืมครับ
อืม
ครับอ่ะพี่น้อง
เอาคุยมาตั้งโดนบ่ทันได้ถามชื่อแม่อยู่ชื่อหยัง
อ่ะ
ดวงใจ
เออแม่ดวงใจ
คุณแม่ดวงใจนะครับ
อ่ะ
เออนำ
อยู่บ้าน
หมู่ 1โนนละกอ
อยู่ หมู่ 1โนนละกอ
หมู่หนึ่งโนนละกอนะครับ
เออตำบลกระเบียง
ตำบลกระเบื้องนอก
ตำบลกระเบื้องนอก
อำเภอเมืองยาง
อำเภอเมืองยาง
เมืองยาง
จังหวัดนครราชสีมานะครับแต่ว่าเป็นเขต
จ้า
ชายแดนติดกับบ้านแอดมินเด้นี่
อืมนะครับ
เออ
มาบ่ไกลกันเพราะว่า
แม่แล้วก็นะครับ
บัดทีนี้
พุทธไธสงฆ์กับ
เป็นร้านค้าขายของเด้อนี่
พอถูกอันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเนาะ
อันนี้ติดกัน
ครับ
กลางคืนก็
ฝันต่ออีกบ่เอ้าตัวไหนแม่
เออ แต่ว่ามันข้อยว่าบ่แม่นเลขดอก
ฮะ
เอ้าตัวไหน
ทีนี้
ฝันว่าจังไดครับ
อันนี้แสดงว่าเขามาท่าอันกิน
หันหน้าเบิ่งกล้องแหน่ครับ ครับ อืม
อืม
บัดทีนี้ มีแต่แม่ชีมานั่งหุ้มข้อยแหม
อืม
อืม
แม่ชีมานั่งหุ้มข้อยบัดนี้ข้อยก็นุ่งชุดขาวคือกันบัดนี้ข้อยมองเบิ่งหน้าเพิ่นนั่นมันบ่รู้จักจักคน
ครับ
ข้อยก็เลยก้มพอแต่ข้อยก้มเลือดมันไหล
อืม
เลือดจมูกข้อยไหลติดเสื้อเต็ม
อืม
อืม
แค่นี้ล่ะ
อันนี้ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
ครับ
ฝันมื้อเลขออก
เอามือเลขออก
อ๋อมื้อเลขออกแล้ว
เออ
ครับ
หลังจากรู้ว่าถูกรางวัลที่1 แล้ว
เออหลังจาก ก็บ่เกี่ยวเลขดอกข้อยว่า
ครับเอ้าก็ถาม
ตีเอาแล้วบัดนี้
ตีอายุคุณแม่
อายุข้อยเกิด04
04 04 04 ต้อง60กว่าแล้ว
แม่ 04เนี่ย 60เลยเด้
โอ้ 60 65ติ
เออ 6
ฮะ
เฮ้อ
โอ้64
64
เออ
64
นั่น ครับตัวนั้นเนาะ
เอา64 65
เอาใกล้ๆหน่อยเนาะ
หือ
เอาอายุแม่ลองเบิ่ง
เนาะ
64 บ้านเลขที่ยังไงครับคุณแม่
อ้าว สิซื้อเลขตัวเก่าติ 100
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่100นั่นเนาะคุณพ่อบ่
1 นี่
แม่นบ่
แม่นบ่
คุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
พ่อสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ นี่พูดที่
YouTube อาชี
อาเซีย
<laughs> ถือแล้ววันที่หนึ่ง
อาเซี
บ้าน
คือกันนี่เสีย
ยยังไงถึงรางวัลที่
โนนเพชร
กันนี่เนี่ย
บ้านเพชร
เออนี่
1ครับผม
อ๋อเนี่ยที่เคยมาอยู่
อ๋อ
ไอ้มาถามทีนึงแล้วแม่นบ่
บ่คนละคน
ยังครับผม
ที่
คนครับ
เออ
อ๋อ
เพิ่งมาครับ
อีหนิงมันรู้จักอยู่
ได้ข่าวว่า
อ๋อ จะไปขึ้นรางวัล
อ๋อ
มีโชค
เมื่อไหร่ล่ะครับคุณพ่อ
ก็ ว่าจะไปวันอังคารครับ
โอ้วันอังคาร
ครับ
ครับ
ครับยินดีด้วยเด้อครับเด้อนะครับยินดีด้วย
ครับ ครับ
นะครับคุณแม่เราก็ฝันตองวดแล้ว
อ่า
เอาอายุคุณแม่เราอย่างเนาะ
64
64มันออก 65
พุ่นน่ะสิเอาเลขไปแจกเด้อนี่
อ่า
เอ้าผู้
<laughs> เอาไปแจกเยอะเนาะ
ก็เป็นผู้
แจกเพิ่นโชค
64
ดวงดีเนาะเป็น
หมานตองวด
อ่า
ครับ
มี โชคมีดวงนี่บ่แน่แล้วอาจจะพี่น้องอาจจะได้โชคนำเนาะ
64 ว่ารถคันนั้นก็นั่นแหละ เออ
โลด
เอา
67 เด้อ
นี่ ฮะ
67
พอแล้วว่า 67
แม่
อิหยังเจ้าฝันติ
อายุ
โอ้
โอ้เลา67
อายุพ่อ 67
โอ้เรา 67 พ่อ 67
ครับ
คุณแม่เด้อ
ข้อยก็สิ6
64
เออ
เกิด 04
อ่า
64 นั่น
เกิด 04
กด
04 กับ64
ครับ
04คุณพ่อเนี่ย
เนาะ ครับ
ครับ
67คุณแม่เนี่ย64
จ้ะ
ครับ
ถ้าถือไม่ถือเรื่อยๆเด้อเนี่ย
แม่นแล้ว
อ่า
ครับโอ
ทะเบียนรถ้ที่ไปขึ้นรางวัลที่1 12 ล้านกะ
แม่
6511
เออ
6511
อ้าวพี่น้อง
เอาบาดนี่พี่น้อง
ลองตามดู คันผมที่ขออนุญาตเบิ่งลอตเตอรี่12ล้านนี่สิให้เบิ่งมาเนาะนี่เนาะ
บ่ให้มึงดอกครับ
บ่ให้เบิ่งเด้อ
อ๋อ
ครับ
ครับ
<laughs> เก็บไปแล้วบ่
เก็บไว้แล้ว
เก็บไว้แล้วครับเนาะเอา
อ๋อเก็บไว้เก็บไว้ไปแจ้งความไว้
ครับ แกล้งแล้วครับ
แจ้งแล้ว
แจ้งแล้วเนาะ
โอเคนะครับ
ครับ
ย้านเขาบ่เชื่อติ
อย่างเขาบ่เสือ
ย่านเขาบ่เชื่อไหมครับย่านเขาว่าเอาไปถ่ายไผมาให้เบิ่งเพิ่นถือแท้บ่สิว่า
ย้าน FC บ่เชื่อ เออย่านเขาว่าตั๋ว
อ่า
ก็เลย
อย่างเขาบ่ตัว
อยากขอเบิ่ง
เออ
คุณแม่ดวงใจนะครับ
จ้ะ
นี่ ยืนยันนะครับเดี๋ยวผมขอซูมใกล้ๆมันบ่ชัด
ยืนยันตัวจริงเสียงจริง
อ่าอ่า
ครับ
เอา
ใกล้ๆอ่า
นี่นะครับ อ่ะ
โอเคครับแม่
ครับผมขอบคุณครับ
เอารีไว้ดีแล้วพ่อ
ครับ
เสียงไว้ดีๆเด้อครับเด้ออย่าไปใส่กระตาหมากเด้อ
ยังไงยังดี
ท่านออกทีวีไป
ฮะ
ท่านออกไปพุ่น
เด้อ
งั้นออกเนาะ
บ่ท่านได้เบิ่งท่านเห็นจักเทื่อ
นักข่าวมีไปบ่ตอนไปแจ้
นะครับ
ก็ยัง
งความ
บ่
บ่มีหลัก
อ๋อครับ
เดี๋ยวให้นักข่าวมันดึงไปก็ได้ดอก
ฐานนะครับ
ครับเดี๋ยวนักข่าวเพิ่นเห็นคลิปนี้เพิ่นก็
เดี๋ยวให้เพิ่นดึงไปก็ได้นะครับ
บ่แน่ละครับ
เอาแจ้งชื่อคุณแม่ครับคุณแม่ที่ถูกรางวัลที่1นะครับชื่อ
เพิ่นอาจจะเอาไปออก คุณแม่
ดวงใจ
คุณแม่ดวงใจ
ดวงใจ
จ้ะ
นะครับ
นามสกุลเด้นั่นควร บ่ต้องเอานามสกุลก็ได้
ครับผมอยู่
อ่ะ
บ้านนนละกอ
จ้ะหมู่หนึ่ง
หมู่1 ตำบล
จ้ะ
ตำบลกระเบื้องนอก
กระเบื้อง
กระเบื้องนอก
จ้ะ
อำเภอ
อำเภอ
เรื่องยาง
เมืองยาง
เมืองยางจังหวัดนครราชสีมา
เมืองยาง จังหวัดนครราชสีมานะครับผู้ที่ถูกรางวัล
จ้ะ อืม
ที่1ในงวด ที่ผ่านมานะครับ
จ้ะ
1 ตุลาคม 2567นะครับ 718 665 ใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
ถูกจริง12 ล้านนะครับ
ล่าสุดนี่คุณแม่ฝันวางได้ก็ฝันว่าเลือด
ตอนเห็นแม่ขาว
ฝันเห็นแม่ขาวมานั่งหุ่ม
ครับ
ข่อยบัดนี้ข่อยบ่จำเขาบ่ได้จักคนหน้าบ่เคยเห็น
อืม
บ่เคยเห็นพวกนั้น ข่อยก้มลงข่อยอยากอายเขาก้มลงบัดนี้เลือดไหลเต็มเลือดเอาไหลออกจากปากออกจาก
อืม
เออ
คือ
นี่ก็
นั่นแหละครับ
อ่า
ไหลเต็มเสียอยู่
อาจจะโชคต้องกันนะพอเนาะ
ครับ
เออ
อาจจะหมานต้องกันก็ได้
อืม
ก็ลองเอาอายุคุณแม่ไปลองเบิ่งเนาะ
ครับ
อืม
64 ครับส่วนคุณพ่อก็ 67 ส่วนทะเบียนรถที่จะไปขึ้นเงิน
64ของ คุณพ่อนี่ 67แล้วก็ อย่าลืมทะเบียนรถที่จะไปขึ้นเงินคือรถตู้คันนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายทะเบียนให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง
ครับ 6511บ้านเลขที่ 100
บ้านเลขที่ 100 เอา
เออ
นะครับบ้านเลขที่100เด้อนะครับเอา
บาทนี่ อ่ะ
พี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะได้นะครับ
ครับ
เออ
ร้านค้าของคุณแม่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวขายทุกอย่างมาครับแม่
ร้าน ก๋วยเตี๋ยว
ครับ
จ้ะตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
เอาอาหารตามสั่งนะครับมีลาบมีก้อยมีต้ม นะครับ
เรา
ข้าวผงข้าวผัดมีเยอะแยะนะครับพี่น้อง
ซื้อร้านเก่าน้ำได้เพียงว่า ร้านลุงเสน่ห์ก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะครับแต่ก่อน
ร้านนั่นก็ร้านนั่นก็ว่า
อ๋อร้านลุง
ร้านลุงเสน่ห์
ร้านเก่าแล้วแต่ว่าบ่ได้เอาป้ายขึ้น
ร้านลุงเสน่ห์
อ๋อ
บัดนี้ย้ายมาอยู่ใหม่เด้นี่
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
ร้านลุงเสน่ห์
อ๋อใหญ่ออก
เออ
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะครับ
ครับ
อืม
ปกติคุณพ่อขายอยู่ไสครับ
บ้านดอนใหญ่
แตะก่อนเนี่ยขายอยู่ชลบุรีครับแล้วก็มา
อ๋อครับ
บ้านดอนใหญ่
ขายอยู่ดอนใหญ่แล้วก็มาย้ายออกมา
ครับ
ข้อยย้ายมานี่ได้
อยู่นี่
ครับ
ปีที่สอง
ครับผม
อืมครับอ่ะ
ครับ
ภูมิเจ้าที่เพิ่นคือสิดีเนาะ
ครับ
จ้ะ
ก็
ดีอยู่ดอก
ให้โชคให้ลาภครับ
ครับ โอเคครับผมอ่ะขอบคุณคุณแม่มากๆครับ
อ่ะขอบคุณคุณ
ครับครับ
ผมขอบคุณ
แม่ดวงใจ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
พ่อคร
ผมสวัสดีคร
ครับ
ับ
ับ
เฮงๆปังๆอีกเด้อ
จ้ะ
ครับ
อ้าว คือว่าสิพาเพิ่นไปเบิ่งทะเบียนรถพาเพิ่นไปเบิ่งก่อนจักหน่อยรถตู้คันนี้นะครับนี่
มีภาพบ่ครับมีภาพบ่
ร้านของคุณแม่ดวงใจนะครับจะพาไปเบิ่ง
ภาพที่ถ่ายรูปอะ
นะครับ นี่นะครับ
โทรศัพท์
ทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถที่จะ
บ่ได้ถ่ายไว้
ไปขึ้นเงินนะครับ
แคปเอาอยู่ ในกลุ่มไอ้
อ่ะ โอเคนะครับ นี่นะครับ จังใดก็เป็นแนวทางเลยครับเด้อทางช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ อยู่ใกล้บ้านแอดมินนะครับแอดมินก็ต้องมาตามนะครับได้ข่าวว่าเพิ่นถือ รางวัล12 ล้านนะครับนี่ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับถ้าอยากมาอุดหนุนก็ตามที่อยู่ที่บอกไปเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ